ผมจะชิมกากหมูนะครับกากหมูที่ผมออเดอร์เป็นพิเศษเป็นกากหมูที่เจียวใหม่ๆสดๆต่อวันต่อวัน ใครที่เป็นสายกากหมู แนะนำครับต้องไม่พลาดหอมไม่เหม็นหืนกรอบแล้วก็นุ่ม สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชิมอาหารตามสั่งธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ผมอยู่บนถนนแปลงนามเยาวราชครับขณะนี้ผมเดินมาถึงนี่ครับซอยพิพากษา2นะครับร้านที่ผมพามาคือร้านนี้ครับ ร้านเจ๊หมวยอาหารตามสั่ง ทำไมผมจึงพามาจึงแนะนำให้ทุกท่านมารู้จักร้านเจ๊หมวยตามสั่งตามผมมาครับ จุดเด่นของร้านเจ๊หมวยอาหารตามสั่งร้านนี้นะครับก็คือโบราณแท้ๆครับโบราณกระทั่งวิธีการหุงข้าวแบบเช็ดน้ำโบราณกระทั่งการใช้เตาถ่านในการผัดทุกๆขั้นตอนโบราณกระทั่งการเจียวน้ำมันหมูเจ๊หมวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ผมขอสั่งอาหารหน่อย
ได้ค่ะ
ผมขอกะเพราหมูใส่กากหมูได้ไหม
ราดข้าวหรือว่าเป็นกับ
เอาเป็นผัดลงไปเลยเจ๊กะเพราหมูกะเพราหมูผัดคลุกใส่กากหมู
คลุกข้าว คลุกข้าว อ่า
แล้วก็ขอไข่เจียวใส่ต้นหอมแล้วกากหมู นะครับผมขอ 2เมนู
โบะ โปะในข้าวหรือว่าไข่เจียวไข่เจียวแยก
แยกให้ผมดีกว่า เจ๊หมวยขอถามหน่อยเจ๊ขายมานานแค่ไหนละ
ก็แต่รุ่นแม่ก็ร่วม60ได้
รวม 60
แต่รุ่นแม่นะ
ใช่ไหมเพราะผมรู้จักเจ๊นี่ก็ตั้งแต่ปี2532
อืม ใช่รุ่นนั้นแหละ
ใช่ไหม รุ่นนั้นก็ 60 กว่าปี
รุ่นนั้นก็ อืม
60กว่าปีนี้ขายอยู่ตรงนี้มาตลอดไหมเจ๊
ขายอยู่หน้าปากซอย
หน้าปากซอยก็คือซอยเมื่อกี้นี้แล้วก็ขยับเข้ามาหน่อยแค่5 เมตรนี้ใช่ไหมครับ
ขยับเข้ามา
แล้วเจ๊ขายวันไหนบ้าง
ขายก็มีธุระก็หยุด
อ๋อก็คือขายทุกวันจะหยุดเฉพาะวันที่มีธุระ
ขาย ใช่
เจ๊ขายกี่โมงถึงกี่โมง
อ่า ขาย แต่บางทีก็10:30
ครับ
ถึง4 โมงไม่แน่
10:30ถึงเฉลี่ย4 โมงถ้าหมดก่อนก็เก็บก่อน
เออ เก็บก่อน
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูเจ๊หมวยผัดอาหารกัน ทุกขั้นตอนเจ๊ใช้เตาถ่านหมดเลย
ใช่
ทำไมถึงใช้เตาถ่านครับเจ๊เล่าให้พวกเราฟังหน่อย
ได้รุ่นแม่แล้วได้รุ่นแม่แล้วใช้เตาถ่าน
ก็คือขายอย่างนี้ตั้งแต่รุ่นแม่
ใช่
แล้ว หุงข้าวก็หุงด้วยเตาถ่านเช็ดน้ำ
ใช่
เจียวน้ำมันหมูก็เจียวด้วยเตาถ่าน
เตาถ่านหมดตรงนี้ไม่มีเตาแก๊ส
ผัดอาหารก็ใช้เตาถ่านใช้เตาถ่านหมดเลยไม่ใช้เตาแก๊ส
ใช่ ไม่ใช้
เท่ากับน้ำมันที่ผมเห็นก็คือน้ำมันหมูที่เจ๊เจียวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช้น้ำมันพืช
ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีผสมน้ำมันพืช
ก็คือ
น้ำมันแท้ๆเลย
ตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้กลิ่นน้ำมันหมูเนี่ยหอมมากเลย
ค่ะ
ผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับแล้วก็ได้กลิ่นตามผมก็คือทั้งน้ำมันหมูทั้งไข่เจียวปูมันหอมหวนหอมขึ้นมาเลยครับหอมแบบหอมมากๆเลยถ้ายืนอยู่ตรงนี้และแถมผมยังได้เขม่าถ่านเล็กๆเสริมอาหารให้อร่อยกว่าเดิมอีก ไข่เจียวที่เห็นเนี่ยเจ๊ขออนุญาตถามราคาเมนูนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เมนูเนี่ย 20บาท
อันนี้แยกไข่เจียวลูกนี้20
อืม
ใช้ไข่2ฟอง
อ่า
โอ้โห จะถูกอะไรเกินราคาเยาวราช <laughs> ถูกมากถูก
20
โอ้เลขเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเจ๊หมวยใช้จานกระเบื้อง
ใช่
ไม่ได้ใช้จานพลาสติกแล้วหมูที่ผมเห็นเจ๊เนี่ยหั่นเองไหมครับ
อ่ะ หั่นเองหมด
เป็นหมูสด
เป็นหมูสดมาล้างแล้วก็มาหั่น
เจ๊ไม่ได้ใช้เครื่องหั่นหมู
ไม่
ก็คือหั่นด้วยมือ
ใช่ใช่ เราต้องเอามาล้างก่อนแล้วค่อยมาหั่น
ก็คือเจ๊คัดเนื้อหมูแล้วทำความสะอาดเนื้อหมูด้วยการล้างอย่างดีบอกพวกเราได้ไหมครับเจ๊หมักหมูยังไงมีวิธีการหมัก
ใช่ใช่ ก็มีหาข้ามวัน
กี่วัน เจ๊หมักหมูข้ามวัน
ใช่
เพื่ออะไรครับ
มันจะนุ่มถ้า
เพื่อ
หมักเลยใช้เลยมันไม่อร่อย
อ๋อหมักเลยใช้เลยจะไม่อร่อยนี่คือความเอาใจใส่
ใช่
ที่เจ๊ดูแลทุกขั้นตอน
ใช่
แล้วตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเจ๊ใช้เครื่องปรุงแค่ไม่กี่อย่าง มีน้ำมันหอยไหมครับ
ไม่มี
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ใช้
เพราะอะไรครับเจ๊
ไม่เคยใช้
เหรอโอ้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าข้าวผัดที่เจ๊หมวย
ไม่เคยใช้
นะครับถนนแปลงนามซอยพิพากษา2ผัดให้พวกเราทานเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง มาแล้วครับอาหารจานแรกที่เราสั่งนะครับก็คือกะเพรา คลุกนะครับโดยมีจุดเด่นคือเพิ่มกากหมูด้วยกากหมูของร้านเจ๊หมวยเนี่ยเป็นกากหมูที่เจียวใหม่ๆสดๆวันต่อวันแล้ววันนี้สิ่งที่เห็นครับก็คือรอยไหม้เกรียมของกระทะซึ่งทำส่งเสริมให้อาหารมีกลิ่นที่หอมขึ้นลองดูครับนี่ครับหอมมากครับนี่เราผมจะตักให้ทุกท่านดู เห็นไหมครับควันขโมงนะครับควันฉุยๆนะครับเนี่ยมีกากหมูสอดแทรกซึ่งมันจะส่งเสริมให้กะเพราหมูคลุกเนี่ยอร่อยมากขึ้นนะครับและที่ทุกท่านเห็นก็คือข้าวเนี่ยเป็นข้าวที่หุงด้วยเตาถ่านแบบเช็ดน้ำหุงแบบโบราณจะดูเม็ดข้าวครับเม็ดข้าวสวยมาก นะครับผมจะขออนุญาตใส่พริกน้ำปลาหน่อยนึง เนี่ยพริกน้ำปลานะครับใส่แล้วนะครับ แล้วก็จะชิมให้ทุกท่าน ชมอันนี้เอาหมูก่อนนะครับขอหมูก่อน หมู หอมมากครับหอมกระเทียมหอมพริกแล้วก็หอมน้ำมันหมูหอมเขม่าเตาถ่าน เป็นความหอมที่ลงตัวเลยครับ เนื้อหมูนุ่มมากครับ ผมจะชิมกากหมูนะครับกากหมูที่ผมออเดอร์เป็นพิเศษเป็นกากหมูที่เจียวใหม่ๆสดๆต่อวันต่อวัน ใครที่เป็นสายกากหมู แนะนำครับต้องไม่พลาดหอมไม่เหม็นหืน กรอบแล้วก็นุ่ม เดี๋ยวขอชิมข้าวแล้วนะครับ อันนี้คือข้าวกะเพราหมูคลุกนะครับข้าวกะเพราหมูคลุกจะขอชิมแล้วนะครับ หอมกะเพราหอมมากเลย ตัวข้าวมีความนุ่มนวลมากๆครับ อร่อย โดยรวมแล้วจานเนี่ยต้องโดนครับ ต้องจัดพลาดไม่ได้ และออเดอร์ที่2นะครับที่ผมสั่งมาก็คือเป็นไข่เจียวกากหมูผมจะเปิดทุกท่านชมเมื่อกี้ทุกท่านก็เห็นเนาะอยู่บนเตา หอมมากขนาดไหน ไข่เจียวนี้ครับฟูๆนุ่มๆแล้วก็เป็นไข่เจียวที่เจียวด้วยน้ำมันหมูบนเตาถ่านแบบโบราณโบราณไม่ได้ใส่อะไรเป็นพิเศษ นะครับผมจะตักให้ทุกท่านชม หอมมากๆเลยครับ กัดไปเนี่ยจะรสชาติไข่เต็มๆแล้วก็เบิ้ลด้วยกากหมู ซึ่งทำให้อร่อยมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก จะกินคู่อาหารหรือจะกินเปล่าๆก็รสชาติดีครับ ไม่อยากให้พลาดครับออเดอร์นี้กะเพราหมูคลุกกากหมูไข่เจียว นี่ครับ หอมหวนมาก ได้เคี้ยวทุกๆอย่างรวมๆกันขอเรียกว่าสวรรค์ อร่อยจริงๆครับ ผมอยากจะทานผัดซีอิ๊วเจ๊แนะนำหน่อยว่าเส้นไหนอร่อย
ได้ทั้งสองอย่าง
ที่คนสั่งกันเยอะ
เส้นใหญ่ก็มีเส้นหมี่ก็มีแต่เส้นใหญ่
ๆอย่างนี้ ผมขอเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วจานหนึ่งเจ๊มีเดลิเวอรี่ไหมครับ
ฮะ
มีเดลิเวอรี่ไหมพวกสั่งอาหารทางออนไลน์
ไม่มี ไม่มี
แล้วอย่างนี้ถ้าลูกค้าที่เขาอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้อยากจะทานทำยังไง
อ๋อเขามีเบอร์ของเขาส่วนใหญ่เรามีลูกค้าประจำ
รอเจ๊ขอเบอร์หน่อย
มีลูกค้าประจำ
เจ๊เบอร์โทรศัพท์อะไรจะโทรมาสั่งอาหารแล้วแวะมารับ
แวะมารับได้
เบอร์อะไรครับ
089
089
00
00
33
33 7
733
33เป็นเบอร์ที่จำง่าย
จำง่าย
ครับ แล้วราคาอาหารเจ้เนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงครับ
ราคาอาหารเหรอก็ผัดซีอิ๊วข้าวผัดอะไร50
ครับ
เพราะว่าหมูมันขึ้นมาขึ้นตอนหลังนี่ไง
ครับ
50อย่างละ50
ก็คือเฉลี่ยอาหารจานละ 50ถ้าเพิ่มไข่ดาวเท่าไหร่ครับ
ใช่ เพิ่มไข่ดาวก็60
เพิ่มไข่ดาวก็อีก10 บาทก็ราคามาตรฐานทั่วๆไป
ใช่ ใช่
อันนี้ผมกำลังมองเจ้ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ โอ้ดูแล้ว คลาสสิก ก็ใช้เครื่องปรุงเหมือนเดิมโดยไม่พึ่งพาน้ำมันหอย
เหมือนเดิม ไม่มีน้ำมันหอย
เจ๊ผัดอย่างนี้มากี่ปีละ
ก็หลายปีแล้ว จากรุ่นแม่
เฉลี่ยน่าจะได้ 30-40 ปีได้ไหม
ถ้าเป็นตัวเองผัดล่ะ ก็ประมาณเนี้ย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือป้ายศิลาจารึกสมัยรัชกาลที่5นะครับซึ่งป้ายเนี่ยจะมีอยู่2แผ่นอยู่ที่ถนนหัวถนนแปลงนามกับอยู่ที่หน้าปากซอยพิพากษา2อยากให้ทุกท่านแวะมาเช็คอินแวะมาถ่ายรูปแวะมาดูนะครับเป็นป้ายประกาศแจ้งความในที่นี้คือประกาศคือคำในสมัยโบราณอาจจะใช้คำว่าแจ้งความแต่ในสมัยปัจจุบันต้องใช้คำว่าป้ายประกาศ เรื่องเกี่ยวกับการเช่าที่นะครับประกาศโดยหลวงตรงนี้ครับเป็นป้ายประกาศแจ้งความ ถ้าเรียกปัจจุบันก็คือป้ายประกาศนะครับ เป็นสมัยรัชกาลที่5เขียนข้อความประมาณว่า ผู้เช่า จะต้องได้ใบเสร็จที่ไม่มีรอยขีดขูดแก้ และปีสำคัญดังนี้ 1. ประทับตาอธิบดีกรมพระคลังข้างที่ 2. เลขหมายใบเสร็จและชื่อ ผู้เช่าตรงกับห้องที่ ตนเช่า จำนวนเดือนและจำนวนเงินค่าเช่าตรงกับจำนวนที่ควรเสีย หากผู้เช่าไม่ได้ใบเสร็จที่ถูกต้องดังว่านี้ กรมพระคลังข้างที่ต้องถือว่าผู้เช่ายังไม่ได้เสียเงินค่าเช่า นี่เป็นป้ายศิลาจารึกนะครับเป็นประกาศหรือที่เขียนไว้ตรงนี้ว่า แจ้งความ เป็นป้ายศิลาจารึกในสมัยรัชกาลที่5เป็นประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่กับถนนแปลงนามเยาวราชครับแวะมาชมแวะมาเช็คอินเป็นป้ายโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5กัน มาแล้วครับจานนี้ของเจ๊หมวย ผมขออนุญาตยกเองนะครับ ขอบคุณครับเจ๊ สิ่งที่เห็นก็คืออาหารร้อนๆใส่อยู่บนจานกระเบื้อง อาหารร้อนๆใส่อยู่บนจานกระเบื้องแล้วมันก็หอมมากดูไข่นะครับ ผัดแบบฝีมือเก่า จะโชว์ให้ทุกท่านดูนะครับทั้งหมูทั้งไข่นะครับเป็นหมูที่หั่นเองนะเป็นหมูสดวันต่อวัน ก็คือหั่นเสร็จหมักให้หมูนุ่ม หมักก็คงหมักด้วยกรรมวิธีสูตรโบราณผมชิมหมูก่อนนะครับ ชิมหมูก่อน หอมกลิ่นซีอิ๊วมาก กินเมื่อไหร่ก็สบายใจ หอม นุ่ม อร่อย คนเดิมๆก็จะกินแบบไม่ได้ปรุงอะไรนะครับ ใส่แค่พริกน้ำส้มนิดหน่อย ตัดเลี่ยน ผมจะชิมเส้นแล้วนะครับหอม เส้นเหนียวนุ่มกำลังดี สิ่งที่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเบิ้ลไข่2ใบ น่าจะมันกว่านี้ ถ้าพวกเราคนไหนที่มาทานนะครับบอกเจ๊หมวยใส่ไข่2ใบ อร่อยแน่นอนครับ อร่อยมากครับผัดซีอิ๊ว เจ๊หมวยผมอยากจะขอราดหน้า
ได้ค่ะ
นะครับเอาราดหน้าเส้นหมี่
แล้วนาเส้นหมี่
นะครับเจ๊หมวยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าเจ๊ขายอยู่ตรงนี้เรียกอะไรที่ไหน
เขาเรียกถนนแปลงนาม
อยู่ที่ถนนแปลงนาม
ตรงข้ามหน้าวัดยวน
ตรงข้ามวัดยวนที่เขียนป้ายวัดว่าวัดมงคลสมาคม
อ่า ใช่
แล้วอย่างคนที่ขับรถมาจะจอดได้ที่ไหนครับ
อยู่นี่ หาที่จอดลำบากอยู่
จอดในวัดยวนได้เลย
ได้
หรือว่าจะไปจอดที่แอมไชน่าทาวน์ก็ได้ใช่ไหม
ได้
แล้วถ้าเกิดคนไม่ได้ขับรถมารถไฟฟ้าได้ไหมเจ๊
มาได้นี่ลงแปลงนามพอดีเลย
ล
รถไฟฟ้ามังกรวัดมังกรพอดี
งรถไฟฟ้า MRT
ใช่
สถานีวัดมังกร
ใช่
ก็คือเดินทางสะดวกใครที่อยากจะทานอาหารเจ๊หมวยก็สามารถเดินทางได้ง่าย
ได้
มีที่จอดรถ
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังออเดอร์เส้นหมี่ราดหน้าเราจะมาดูวิธีการผัดแบบโบราณโบราณกันนะครับว่า เส้นหมี่ที่ผัดด้วยเตาถ่านน้ำราดหน้าที่ทำด้วยเตาถ่านโดยเจ๊หมวย หมูของเจ๊หมวยนะครับก็ อย่างที่ทุกท่านทราบนุ่มมากๆนะครับแล้วก็พอมาปรุงด้วยเตาถ่านยิ่งส่งเสริมให้รสชาติอาหารโดดเด่นขึ้น ผมจะขออนุญาตชิมหมูนะครับ หอมน้ำราดหน้ามากๆครับ หมูนุ่มๆปรุงด้วยเตาถ่านหอมๆรสชาติดีมากแล้วก็อร่อยมาก ตอนนี้ผมอยากให้ทุกท่านชมนะครับเส้นหมี่ที่ผัดด้วยเตาถ่านจะเห็นไหมครับว่าจะมีรอยไหม้เกรียมของกระทะเล็กๆติดมาบนเส้นหมี่ ก็เป็นการ ส่งเสริมให้เส้นหมี่ราดหน้าเนี่ยที่ผัดด้วยไฟแรงๆของเตาถ่านเนี่ยหอมขึ้นไปอีกขออนุญาตชิมนะครับ หอมกลิ่นกระทะ เส้นหมี่ติดกลิ่นกระทะมาเนี่ย หอมมาก หอมมากๆครับ สวรรค์เลยครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาที่ถนนแปลงนามนะครับบนถนนนี้มีอาหารอะไรหลากหลายอย่างไม่อยากให้พลาดนะครับแวะมาร้านเจ๊หมวยตามสั่งอร่อยจริงๆครับ
เขาอร่อยเป็นธรรมชาตินะใช้เตาถ่าน รสชาติดีคือไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยอย่างทุกครั้งกินจะชมเขาตลอดว่าเขาใส่แค่ไม่กี่อย่างแต่ว่ารสชาติเขาดีด้วยฝีมือด้วยประสบการณ์ของเขาก็กินบ่อยอยู่เขาจะอร่อยทุกอย่างเลยมีกะเพรามีราดหน้ามีผัดซีอิ๊วข้าวผัดซึ่งข้าวผัดเขาจะผัดดีมากข้าวผัดเขาจะแห้งดีไงเขาจะไม่ผัดแบบแฉะๆไงฮะเขาจะผัดแล้วเขาจะถึงเนื้อดีใช่ไหมกำลังดีทั้งหวานทั้งเค็มคือรสกลมกล่อมรสใช้ได้เลยอ่ะประมาณเนี้ย
เจ๊หมวยผมขอ ชิมข้าวผัด นะครับข้าวผัดหมูขอกากหมูด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ข้าวผัดของเจ๊นี่ผัดด้วยอะไรครับครับ
ผัด
มะเขือ
มะเขือหอมใหญ่
กับหอมใหญ่อันนี้จะเป็นข้าวผัดมะเขือกับหอมใหญ่
ใช่
มาแล้วครับข้าวผัด ที่ผัดด้วยเตาถ่าน โดยฝีมือของเจ๊หมวยนะครับเชฟใหญ่เชฟเก่าก็ปีประสบการณ์ผัดก็นานนะครับ 30-40 ปี ผมจะขออนุญาตบีบมะนาว แล้วก็ใส่พริกน้ำปลาเล็กน้อย เริ่มแรกนะครับหมูครับหมู แล้วที่ผมออเดอร์เพิ่มก็คือ กากหมู เนี่ยกากหมูที่ผมออเดอร์เพิ่มมา พอมันใส่ข้าวผัดจะเป็นยังไง หอมครับหอมหอมหอมพริกหอมมะนาว หอมมากครับจริงข้าวผัดที่ ใส่เครื่องปรุงครบนะครับไม่ว่าจะเป็น พริกมะนาวแล้วก็หอมของตัวหอมเองหอมต้นหอมลอยโชยขึ้นมาเลยครับหอมมากๆขออนุญาตชิมนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่อยากให้พลาดได้ทานอาหารตามสั่ง ร้านเจ๊หมวยที่ทำด้วยเตาถ่านทุกๆขั้นตอนนั่งอยู่บนซอยที่เป็นซอยโบราณลมเนี่ยโชยเย็นมาตลอดเวลาทำให้ชีวิตมีความสุข อยากให้ทุกท่านแวะมานะครับ เจ๊หมวยมีขายกากหมูแยกไหม
มี
เหรอผมขอหน่อยเจ๊ขายยังไง
ถุง20 บาท
ไหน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 
เนี่ยขนาดเนี้ย
ไหนไหนเจ๊ยกขึ้นมาดูหน่อยถุงนี้เท่าไหร่นะครับ
20
โอ้โหถูกมากเลยเจ๊ผมขออนุญาตซื้อกลับบ้านเพราะกากหมูเจ๊อร่อยมากเลยขออนุญาตครับ20 บาท
จ้ะ
กากหมูซื้อกลับไปยำกากหมูไปผัดอาหารอะไรก็อร่อยนะครับไปเจียวกระเทียมเพิ่มใส่ผัดไทยกากหมูใส่ผัดไทย
ใส่ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส่ก๋วยเตี๋ยวหลอด
นี่
สมัยนี้เขาใช้น้ำมันขวดเมื่อก่อนเด็กๆก็จะ
อ๋อ
ใช่เขาใช้น้ำมัน
ใช้หมูอย่างนี้โคตรอร่อยใส่ผัดไทยลองกินดู
โอ้
ส่วนใหญ่ที่ไหนเขาก็ใช้น้ำมันขวดทั้งนั้นน่ะของเราใช้น้ำมันนี่
อันนี้ต้องลองชิม ครับอันนี้ต้องเอาไปลองชิมขอบคุณมากแจ้
จ้ะ แต่มีน้อยกากหมู
อ๋อกากหมูกากหมูคือมีน้อย
มีน้อยวันหนึ่งเจียวได้แค่2 ถุงเอง
อ๋อ
4 โลได้แค่2 ถุงเอง
ก็คือใครที่อยากจะทานมาก็รีบออเดอร์กากหมูซะ
ต้องรีบ
รีบออเดอร์กากหมูก่อนเพราะแต่ละวันมีจำกัดมีน้อย
จำกัดมีน้อย
ขอบคุณมากครับแจ้อาหารอร่อยมาก
จ้ะ มาชวนกินได้นะคะ <laughs> มาเยาวราชก็มาเนี่ย
ครับ
ก็มีเล่งเน่ยยี่มาไหว้พระมาไต่ฮ่องกงอะไรก็มาได้ค่ะลงรถไฟฟ้านี่เองใกล้ๆ
เพื่อนๆใครทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาเลี้ยวเข้ามาอิ่มอร่อยได้ร้านนี้
ได้ค่ะ
อร่อยหอมราคากันเองเจ๊หมวยก็ต้อนรับดี